เอาแล้วครับผมนะนี่ก็เข้าสู่เกมของ Minecraft นะครับผมนะนี่ก็ นะเข้าสู่เกมของ Minecraft กูพูดแล้วพูดอีกทำไมว่ามัวสับสน อยู่ใน mod ของ RLCRAFT แล้วกันเนาะแล้วก็อยู่ในแบบว่าโหมดของ Hardcore ด้วยแล้วแบบล็อกไปแล้วด้วยก็เป็นซีรีส์ใหม่แล้วนะ ก็นะฮะแหมผมได้ลองไปเล่นโอ้โหแหลกแหลกแล้ววะสงสัยอยู่ในป่าก็เลยแหลกนะฮะโอเค นะ ping FPS ที่อยู่ประมาณ 40-60 เนาะประมาณนี้คอมกากก็งี้แหละทำใจ นะอยากเล่นก็เงี้ย <laughs> เสียงอะไรวะไม่มีเนาะ โอเค เออ ขอหนึ่งอันหนึ่ง ขายหัวตามาเนี่ยมันแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรเลย เฮ้ยบ้าน ว้าวซึ่งนี่ผมได้ลองเข้ามาแล้วแม่งตายห่าเฮ้ยสิงโตเช็ดแม่สิงโตสิงโต หัวดอสิงโต สิงโต ใส่ไม่ได้ช่างแม่งช่างแม่งก่อนตอนนี้คือต้องการ ทางเข้า ทางเข้า ทางเข้าโอ้กูเฮ้ยเหี้ยคนเพชรไอ้เหี้ยมึงนะครับพ่อมึงอะโว้ย โง่ ไอ้โง่ เหี้ย ขอโทษนะครับหยาบไปเลยละกันนะแหม ตกใจจริงแม่ โอ้โห อยากได้ไม้ว่ะ อ้าวตรงนี้มันก็ไม่มี What the what โอเค สร้างช่างมันนะฮะนี่ผมก็ต้องการแบบว่าอะไรอะในนี้เป็นบ้านที่น่าจะอยู่ได้มั้ง แต่ประเด็นคือเรามีสิงโตอยู่ข้างหน้าบ้านหนึ่งตัววะ ยังไงวะช่างแม่งเหอะเดี๋ยวเราก็ไปเอา ของจากตัวมันได้เนาะ โอเคชุดเกราะช่างแม่งไปเพราะมัน ใช้งานไม่ได้นะฮะแม่ ผมต้องการฟินว่ะตอนเนี้ยคน ฟิน แบบ เป็นก้อนแล้วก็เป็นแบบเป็นเม็ด โอ้เยโอ้เย โอ้เย คิดว่าบ้านหลังเนี้ยผมน่าจะอยู่ไปยาวๆเลย นะเฮ้ย ว้าวแสดงว่ามีต้นไม้ล้ม อยู่แถวๆนี้ ปึ๊บเข้าไป ทำของหินได้เลยเปล่าวะลองดูก่อนนะ ตอนนี้ผมก็ไม่มีเวลอะไรเลย เนี่ยเวลตรง XP นะครับไม่มีอะไรเลย คราฟได้ป่าวะ สุ่มมั่วเอ้ยได้ด้วยเว้ย ว้ โอเคอย่างแรกเลยต้องการดาบปะวะคิดก่อน หรือเราจะไปหาหินเพิ่มแล้วเราทำเป็นที่ขุดดีวะ ทำเป็นที่ขุดเนาะแล้วเอาไปทำอย่างอื่นได้นะที่ขุด โอเค Genius ในที่สุดก็เจอหินแล้วนะเฮ้ยทำไมมัน drop ทำไมมันเป็น drop rock อย่างนี้วะ เฮ้ยตกใจนึกว่า ไม่เจอเปลือกโลกแม่แท้แม่งโหลด map อยู่นี่เองนะ คิดว่าแถวนี้จะมีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า ถ่านหรือไม่ นะฮะต้องการถ่านไปทำ torch โอเค โอเคเฮ้ยอาหารเผาเสร็จแล้วเตาไหนวะ สักเตาอ่ะหาก่อนเตาไหน โอเคเตาล่าง สวย เก็บไปพวกนั้นแล้วก็เอานี่มาก่อน ครับให้หมดเป็นอันนี้ เสียงตัดไม้ สุดยอด โป๊ะ เสียงลงเสียงเลื่อยมาพร้อม โอเคนะครับแม่งให้หมดเลยรู้สึกนี่เสียงซอมบี้เล็กๆน้อยๆด้วยนะ โอเคเก็บไปพวก ของไร้สาระพวกนี้ ข้างบนน่าจะมีพวกซอมบี้อยู่นะ ถ้าเกิดเดาอย่างที่ผมเดาเอาไว้ ต้องมีพวกซอมบี้ ไม่ใช่ซอมบี้ธรรมดาด้วย แต่เป็น creeper เฮ้ยอย่า ประสาทกูอย่า มีวะมีวะไม่มีเนาะโอเคปิดไว้ ปิดเพื่ออะไรวะเอ้า เฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้เป็นรูไม่น่าใช่แล้ว map แม่งโหลดไม่ทันแล้วแม่งก็เป็นอย่างเงี้ย พอลงมาข้างล่างน่าจะมีอะไรดีๆ เนี่ยขึ้นไปไม่ได้ หนี เป็นอย่างนี้ แสดงว่านะ อุดมสมบูรณ์นั่นแหละแต่ว่าแม่งนี่เฉย โหลดไม่ทัน โอเค เข้าไปขุด มีทองด้วยเว้ยดีเว้ยของดีของดี ว้าว มีชุดเกราะใส่ได้ไหมใส่ได้เว้ยโอ้เวล9แล้วว่ะคุ้มแล้วว่ะ ตอนแรกผมกะว่าจะเก็บกรง spawn เอาไว้สักกรงสองกรงนะเพื่อเอาไว้บอกว่าอะไร โอเคเวลเยอะละ <laughs> เพื่อไว้ปั๊มเวลนะครับผมนะนี่ก็น่าจะไม่ต้องละ ว้าวเวล4นี่คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ Hard Dust ใช่ไหมเมื่อกี้ เวล3แล้วนะครับผมนะนี่เวลเยอะขึ้นมันก็รู้สึกว่า มีอำนาจมากขึ้นนะฮะแม่ใส่ได้ยังวะไม่รู้เราลองใส่เด้อไม่ได้เวล8เก็บไว้ก่อน เฮ้ เฮ้เรามีของที่ดีกว่า ปิ้วปิ้ว เก็บดิ โอเคได้ละ รำคาญว่ะ รำคาญจริงๆนะตอนเดินแล้วมันมีเสียงตุ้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 ง นี่นะคนดูแม่งไม่ได้ยินหรอกเพราะกูเบาเสียงให้ แม่ แป๊บนึงตอนนี้เริ่มหิวแล้วว่ะ จริงๆก็ได้ต้องหาชุดอื่น จริงๆนะ อะไร ติดอะไรติดอะไรติดอะไร อย่า สเต็ปมันคือสเต็ปสเต็ปอะสเต็ปอะ แมงมุมพิษกูจำได้แมงมุมพิษ มากูเกลียดแมงมุมพิษมากตั้งแต่เฮกซิตแล้วมากูชินแล้วพวกเนี้ย เลอะ เมื่อกี้อะไรวะหิวน้ำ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 ตอนนี้ผมหิวน้ำ โอ้ โดนพิษ เอ้ยมีน้ำอยู่เครดิตขออนุญาตแล้วกันเบาเสียงให้เจ้านี่ก่อนเลย เสียงรำคาญมากกินน้ำก่อนโอเค รอให้มัน regen สักพักหนึ่งนะฮะโอเค โอ้ เฮ้ยอันนี้คืออะไรการ craft บอกอันนี้การปีนป่ายน่าจะดีขึ้นนะฮะไม่รู้ นะโอเคเบาหูขึ้นเยอะอันนี้ซอมบี้น่าจะตามจากตัวเมื่อกี้มานะ โอเคไป นี่ถ้าเกิดจำไม่ผิดผมจะไม่ขึ้นไปข้างบนสุดนะเพราะว่าอะไรกลัว มี bandage ไม่ได้อันนี้ต้องใช้6อะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยจำได้กูทุบเราไม่ใช่เหรอ กลับบ้านเลยแล้วกันเนาะตอนนี้ ค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไปนี่ bandage นะฮะไว้ทำอย่างอื่นได้ ถ้าตายแหละเราก็เกิดอยู่ตรงนี้นะ ไม่แคร์แล้วอันนี้ดูก่อนทำอะไรได้โอ้ first aid first aid ใช่ไหมบอก med kit โอ เค ซึ่ง ยากอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะแม่ชั้น2ก็ยังไปแทบจะเอาตัวไม่รอด นะแต่ก็ยังจะเข้าไปอีกนะกูเนี่ย แม่งต้องใช้เวล6ว่ะ ว่าไงจ๊ะ อยู่แถวไหน สักรูอ่ะต้องใช้ทิกเดิมว่ะ เฮียเฮีย มาสิครับแม่ไม่กลัว ไปขุดนานจังวะ ขุดนานมาก ได้โคแบบ broken หรออ๋อไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเกิดได้โคแบบ broken นี่ ของดี เฮ้ยอย่า มาแต่จะลงมานะอย่านะรู้สึกตอนนี้ผมอ่อนล้ามาก ขุดดิ ลงมาซอมบี้ลงมา ลงมามันมีปลาป่าวะ ปลาขวานเฮ้ย diamond แหวมากได้ diamond วะ ซอมบี้มันไม่ยอมลงอ่ะทุกคนไม่ลงเหรอ มันตกเจ็บเหมือนเดิมนะเฮ้ย ลอยตัวได้เหรอมึงอ่ะ เหมือนกับเพชรเลยเนี่ยเพชรแม่ง คาอยู่โหดีนะที่ซอมบี้นี้มันไม่เห็นถ้าเห็นเนี่ยตายแล้ว โอเค เวลเราพอเดี๋ยวค่อยอัพละกันนะฮะเราเคลียร์ไอ้ตัวแมงมุมอะไรพวกนี้กันอยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมเออ ที่เดียวตายเลยเหรอ เฮ้ยใส่โดนหัวนะฮะโดนหัวคือนัดเดียวตายเลยนะจริงๆนะ แหม โอเคเราเก็บชุด หนังโง่ๆมาก่อนเลย เวลเนี่ยเห็นแล้วดีแล้วที่ผมยังไม่เก็บไว้กองใหญ่นะแล้วเก็บไปรู้สึกเสียดายชิบหายเลย <laughs> ถ้าเก็บไปเนี่ย มี เฮ้ยเหี้ย ตกใจตกมา ปิ้วปิ้ว ฟึบ มาไม่กลัวไม่กลัวเลยครับแม่ตัวนี้ไม่มีพิษไม่กลัวเลยตัวที่ไม่มีพิษเนี่ย skeleton กลัวมากผมกลัวมากตัว skeleton เพราะยิงหัวนัดเดียวตายไง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจะเอาอะไรมาว่ามันมีอะไรดีๆเลย นี่นะ คืออะไรไม่รู้นะฮะเก็บไว้ก่อนแต่เนี่ยรู้ว่าคืออะไร แตกไป เฮ้ย skeleton แบบ เป็นเจ้านี่เฮ้ยไม่ดีมาก โอ้เจ็บ โอ้ แบบสเกลล่องหนไม่เอา ใจเย็นลืมไปเวลไม่พอเวลต้อง แป๊บนึงขาเจ็บขาเจ็บแป๊บนึงเข้าบ้านเข้าบ้านเร็วๆเข้าบ้าน สเกลมันออกมาไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นตอนเช้านะฮะแม่ เข้าบ้านก่อนแต่ยังไงก็กลัวอยู่ดี รอดแล้วกู แม่ หัวใจวายหัวใจแทบวาย โอเค เราเก็บของกันเลยอันนี้น่าจะเป็นขวานที่ดีอยู่พอตัวนะคิดว่า เก็บไปให้หมดเก็บไปไม่มีซุปด้วย ไม่มี พาสเตอร์ แม่ปุ๊บเก็บไป ผมเปลี่ยนดีกว่ารำคาญจริงๆ รำคาญแล้วใส่ชุดหนังดีกว่านะ โอเคนะครับผมนะคลิปนี้จบแล้วบายเจอกันคลิปหน้าเลยละกันนะครับผมนะถ้าชอบก็ ช่วยคอมเมนต์หน่อยเลยละกันนะในโหมดของ hardcore ด้วยตอนแรกกะว่าจะเล่นแบบโหมดอะไรนะที่แม่งตายตายปุ๊บคือลบโลกทิ้งเลยแต่ก็ ไม่เอาป๊อต <laughs> เล่นได้แหละแบบโอเคจบแล้วบายเจอกันคลิปหน้าเลยละกันนะครับผมนะ